สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปลองรถไฟฟ้ากันอีกรอบหนึ่งครับ วันนี้ผมได้สูตรใหม่มาแล้วพอดีไป สอบถามเขามาครับ นู่นรถน้ำมันไม่จอดเลยครับ รถน้ำมันไม่ใช้เลยครับจอดทิ้งไว้ ตอนนี้กำลังขับรถไฟฟ้าอยู่ครับ เป็นจักรยานไฟฟ้าแม่บ้านนะครับตัวนี้ ก็พอดีผมไปได้สูตรใหม่มาครับไปขอสูตรจูนเขามา นี่ครับ ไปขอสูตรจูนเขามาครับก็ตอนนี้ผมก็ จูนคร่าวๆไว้เรียบร้อยแล้วครับตัวนี้จะเป็นกล่อง EM-100 นะครับตัวนี้ผมยัดไว้ข้างหลัง ยัดไว้ด้านหลังแล้วก็แบตเตอรี่ผมใช้72โวลต์ครับเป็นแบต ไมโครวัตต์แบตซองนะครับ72โวลต์มันจะอยู่ใต้นี้ ผมแพ็คไว้จะอยู่ประมาณนี้72โวลต์20แอมป์แล้วก็ทำการจูนกล่องมาละจูนก็จะจูนสูตรประมาณนี้เลยครับเดี๋ยวเราจะไปลอง speed กัน หน้านี้เราก็ตั้งโวลต์ไว้72โวลต์ครับส่วนหน้าที่2ครับ หน้าที่2ผมตั้ง limit กระแสไว้ที่นี่ครับ120แอมป์เลย แล้วก็ตรงไอ้ฟักเนี่ยตรงนี้เอาเป็น 2,800 กับ700ครับ แล้วก็รอบครับรอบผมตั้งไว้ 1,500 ครับ ตอนนี้รอบตั้งไว้ 1,500 พอครับ แรงเกินอันตรายครับ ส่วนตรงนี้ก็จะตั้งไว้ประมาณนี้ครับเกียร์1ไว้ 40% เกียร์2 60% เกียร์3 100%ไปเลย นี่ครับ ส่วนหน้าต่อไปครับ ตัวโพ ของก้อนแม่เหล็กเห็นเขาบอกมี24ครับผมก็เลยตั้งตามเขา24แล้วผมก็ติ๊กถูกติ๊กถูกตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตั้งเป็นลบ120ครับ เพราะว่า ล้อผมดิสเบรกมันอยู่ฝั่งซ้ายไง นี่ครับดิสเบรกผมอยู่ฝั่งนี้ผมเลยต้องตั้งตามนี้ครับไม่งั้นมันจะหมุนกลับแถบ นี่ครับ ส่วนไมค์ตอนนี้ผมตั้งไมค์แล้วมันไม่ขึ้นครับไม่รู้ว่าจะต้องเซตอะไร ตอนนี้ไมค์มันยังไม่ขึ้นเลยผมก็ตั้งไว้แล้ว นี่ครับคือ pot ผมก็ตั้งไว้ประมาณนี้ครับใครรู้ช่วยบอกหน่อยแล้วกัน ตอนนี้เรือนไมค์ผมมัน speed ไม่ขึ้นอ่ะ ไม่รู้ว่าจะต้องตั้งยังไง นี่ครับ ส่วนนี่ครับแบตตอนนี้82โวลต์ เต็มที่ครับเดี๋ยวเราจะลองบิดให้ดู ครับเดี๋ยวลองมาดูกัน ลองบิดดูครับ speed มัน ประมาณไหน ให้ดูกันก่อน เสียงมันเล้าใจจริงๆเลยครับ ฟีดฟีดเลย นี่ผมตั้งไว้แค่นี้นะ เอาแค่นี้แล้วครับพอแล้วครับ เพราะว่ารถมันเบาครับ ไม่ต้องการความแรงมาก ก็เอาแค่ประมาณนี้ก็เพียงพอละ ดูแค่บิดมันก็จะลอยแล้ว ยังไงเดี๋ยวต้องเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางอะไรกันอีกครับ เพราะว่ารถมันเบามาก ตอนนี้ก็มีดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลังแล้ว ก็น่าจะ save ความปลอดภัยได้ระดับหนึ่งเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราไปลอง speed กัน เดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ จะออกถนนใหญ่แล้ว เดี๋ยวต้องรอให้รถมันน้อยลงหน่อย เดี๋ยวจะได้ทำการอัด กันดูว่า top speed ได้เท่าไหร่ ตอนนี้แบตก็อยู่ประมาณอยู่ที่ 81.9 นะครับ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า ตรงนี้ครับ 81.9 เดี๋ยวเราจะมาลองกัน เดี๋ยวผมจะใช้แอป test speed ไปด้วย ว่ามันจะได้ประมาณเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ตอนนี้แบต 80 ประมาณ 81.9 เนี่ย อยู่ประมาณ 81.9 ก็คือไม่ถึง 82 หรอก โอเค เดี๋ยวเราจะลองนะครับ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งขอ เซตค่ากันก่อน ขอเซตค่ามือถือกันแป๊บหนึ่ง แต่รถมันเยอะไปหน่อยครับช่วงนี้ เดี๋ยว ขอตั้งค่าโปรแกรมกันแป๊บหนึ่งครับ จะได้ทดสอบกัน ก่อนหน้านี้เคยทำแล้ว ลืมใส่ speed นี่จะได้ใส่ speed ไปด้วยในตัวเลย โอเค ไปดูกันดีกว่า โอเคนะครับ ไป let's go รถมันเบาเบา ไปครับ ตอนนี้เราก็มาถนนใหญ่เดี๋ยวรอรถโล่งๆหน่อยแล้วกัน รอรถโล่งๆครับ โอ้โหโล่งพอดีเลย ไปเลยดีกว่าครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ ไม่รู้ได้ speed เท่าไหร่อะ โอ้ยเดี๋ยวมือถือไม่ร่วงครับ โอเคครับ เดี๋ยวดูจากมือถือเอาก่อน เดี๋ยวไง เดี๋ยวค่อยดูในคลิปกันอีกรอบหนึ่ง หยุดกันครับ นี่ครับ ดูจากในมือถือกันก่อนครับ น่าจะไม่ถึง100นะครับ พอดี จริงๆผมก็ไม่ได้จูนมาแรงเท่าไหร่หรอก เพราะว่ามันอันตรายเกินครับ นี่ครับ top speed ได้ 98 นะครับ ลองแล้วจริงๆ 98 ผมก็โอเคแล้วนะ สำหรับไอ้รถคันนี้ <laughs> วิ่งได้ 98 เองนี่ ถือว่าโอเคอยู่นะ 98 กับระยะทาง 2 กิโลเนี่ย ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 46 เพราะว่าปกติ ไอ้รถทั่วไปมันก็จะวิ่งได้แค่ ประมาณนี้นะครับ ไม่เกิน100อ่ะ ขนาด PCX ยังวิ่งได้100นิดๆเลย เดี๋ยวไงเดี๋ยว มาดูกัน อาจจะมีการปรับแต่งอีกเล็กน้อยครับ เพราะว่าผมกลัวยางแตกเหมือนกันนะ มีคนเขาบอกว่ายางแตกครับ เนี่ย เขาบอกว่าใช้ยางเดิมของมันน่ะ อัดที่ speed 120อะแล้วยางแตกครับ โอ้โห จริงๆยางก็ร้อนเหมือนกันนะ ส่วนมอเตอร์อุ่นก็ร้อนอยู่ แต่ร้อนไม่มากครับ มอเตอร์ร้อนไม่มากนะ ยางร้อนอยู่ กล่องไม่ร้อนเลยครับ ส่วนแบตเตอรี่ เดี๋ยวดูแบตเตอรี่ก่อน ขอดูแบตเตอรี่ก่อน อยากรู้เหมือนกัน ก่อนอันนี้ผมปรับไว้แรงกว่านี้ครับแล้ว BMS มันตัด เบรกเกอร์อุ่นๆครับ ส่วน BMS โอ้ BMS ก็ใช้ได้ครับ ร้อนร้อนนิดๆครับร้อนพอๆกับพวกมอเตอร์ แบตเตอรี่ไม่ร้อนนะ ส่วนแบตไม่ร้อนนะครับแบตผมว่ายังไปได้อีกไกล แต่ว่า BMS อาจจะไม่ไหวเพราะว่าอนาคตผมว่าจะเพิ่มแบตอยู่ แต่ว่าลองงบประมาณกันครับ <laughs> โอเค คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับกับการ ทดสอบ speed โอเคนะครับคลิปนี้มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ